จอดรถหน้าบ้านตัวเองผิดไหม ถือเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของบ้านใช่หรือไม่ สำหรับการพักอาศัยในหมู่บ้านจัดสรร เมื่อมีการจอดรถหน้าบ้านก็จะถือว่าผิดกฎหมาย ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก ข้อ เจ็ด และก็ข้อ แปด ค่ะ และหากหน้าบ้านใครนะคะ ตรงกับสะพานหรือทางเท้า ก็จะผิดข้อ สอง และข้อ สาม ไปด้วยค่ะ ในกรณีจอดขวางหน้าบ้านคนอื่น มีความผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด วรรคที่หนึ่ง ต้องโทษระวางปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะ และหากเป็นการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นบนถนนสาธารณะ ก็จะมีโทษเพิ่มนะคะ ตามมาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด วรรคสอง ก็คือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ อีกทั้งประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กำหนดว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่หยุดรถหรือจอดรถบริเวณทางเข้าออกของอาคารและพื้นที่เดินรถค่ะ เพราะไม่สามารถสัญจรหรือถอยเข้าออกรถได้อย่างสะดวกค่ะ การบังคับใช้กฎหมายจราจรในโครงการหมู่บ้านจัดสรร สำหรับถนนในหมู่บ้านเป็นอำนาจของนิติบุคคลตามพรบการจัดสรรที่ดินมาตรา สี่สิบแปด วงเล็บสอง และบางโครงการนะคะ อาจนำพรบจราจรทางบกมาตรา ห้าสิบห้า มาใส่ในข้อปฏิบัติข้อกำหนดของหมู่บ้านได้อีกด้วยค่ะ และหากมีการกระทำผิดซ้ำๆ สามารถถูกฟ้องร้องให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ที่ว่าด้วย จงใจจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่น ทำให้เจ้าของบ้านเสียหายรำคาญเสียเสรีภาพค่ะ